แม่ต้องแอบถ่ายเวลาพาเพลินขุดเดี๋ยวนี้เหมือนแพนด้าค่ะพอมันขุดแล้วแม่โอถ่ายมันจะหยุดทันทีเลย ต้องคอยแอบถ่าย ด้วยความขาสั้น ขาหาย โอ้ยหมาหุ่นหวยค่ะทุกคน คือมันใกล้ได้เวลากินข้าวแล้วไงเหลืออีกสิบนาทีแม่ก็ยังไม่ให้ลงนะ เนี่ยหมาหุ่นหวยหมาหุ่นหวย เดี๋ยวขอยืนตรงๆนิดนึง ยืนถ่ายหน่อยนะ โอ้ยพาเพลิน อะซูมเข้าไป ซูมที่ไปที่แขวก่อนนะซูมไปที่แขวนะ นี่ค่ะ อ่ะดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อย แม่มีความพยายามเลิศค่ะในการถ่ายคลิปให้พี่ๆดูนะคะ นี่ค่ะพยายามมากเห็นไหมต้องมีหลายมุมนะ นอนรอไปก่อน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้ลงเดี๋ยวให้ลงเออนอนไปก่อน นอนไปก่อน ไอหมาน้อยไอหมาน้อยไอหมาน้อยแอร์มันเย็นอากาศมันหนาวใส่ชุดเต็มยศเลยค่ะ ไอหมาน้อย พอถอดชุดให้ดีใจมากเอาไปไปลงลงไปเลยไปอยากจะลงอยากจะขาดขึ้นมาเร็วด้วยทุกคนเดี๋ยวปิดแอร์ก่อน ขึ้นมาเร็วหนีฝนฟ้าขึ้นมาลูกคงปวดฉี่ด้วย เดี๋ยวรอด้วยรอก่อนรอก่อนแม่ไปทิ้งไว้กับป๊าเลยนะ แม่ไปทิ้งไว้กับป๊าเลยนะ หืม ทางนู้นลูกทางนู้นทางนู้นเออ เอาไปกินไปกับป๊าเลยนี่เอาตุ๊กตาไปด้วยดิ เนี่ย เออไปตอนตอนเย็นจะได้ดิฟขึ้นมา <laughs> ท่าประจำค่ะ ท่าที่เห็นทีไรก็ขำทุกทีค่ะ เห็นขนตรงขาอ่อนไหมนั่นแหละมันไม่ยอมให้แม่โอบแปรงอ่ะมันก็จะหยิกใหญ่ๆเป็นก้อนๆแบบนั้นแล้วมันก็จะพันกัน เนี่ยแหละคือที่ทะเลาะกันทุกเย็นก็คือเพราะไม่ยอมให้แปรงขนตรงนี้แหละ
Oh no!
แคล แคล มีความสุขมากนะท่าเนี้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ โดดหนี โดดหนี
อะไรทำอะไรแม่
สางขนไง นอนอ้าซ่าให้เห็นก็เลยเจอขนเป็นก้อน โดดหนี ไม่ยอมให้ตัดด้วย ไม่ยอมให้สางด้วย ฟ้องป๊าเลย
ไหนแม่ว่าอะไร
ไม่เอา ไม่เอา ป๊าไม่อาบน้ำคนเดียว ป๊าทำรถวันนี้ทั้งวัน ไม่เอา ไม่เอา เปลี่ยนใจแล้ว ไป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  ไป อย่าเพิ่งสัมผัสลูกไป อ่า ไปนอนรอป๊าเลย ไปให้ป๊าเขาอาบน้ำเขาสกปรกมาทั้งวัน ไม่ต้องตาม ให้ออกไป ไม่เอา เจ็บ
เล่น
นั่นแรงอ่ะ ข้าวผมมีแต่กลิ่นน้ำลายแล้ว
มันเป็นเล่นแรงใช่ไหม
อืมเนี่ยเล่นอะไรเนี่ยเห็นไหมเล่นอะไรเนี่ย ไปเล่นกับป๊านู่นน่ะ วันนี้อยู่กับแม่ทั้งวันไม่เบื่อหรอ ไปเล่นกับป๊าไป
นี่อะไรพุงอะพุงอะไร
พุงปิ้นแล้วน่ะ
เนี่ยเสื้อแน่นเปี้ยเลยอ่ะ
เออ
ฮะพาเพลิน
พาเพลินปล่อย ปล่อยมือแม่ได้แล้ว พาเพลิน เยอะเยอะเยอะ
หนีจับหนี
ยัง
ทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมเป็นหมาอย่างนี้ หมานอนแล้วเว้ย
เออ ป๊าเขานอนแล้ว พาเพลินก็นอนได้แล้ว เจ็บ น่ะ ตัวเองก็ง่วง
มา
ไปนอนกับซอกป๊าเลย อยู่กับแม่ทั้งวันไม่เบื่อหรือไง
เร็ว นี่หางนี่
ไปเลย ไปเลย
มานี่ มานี่มา
ไปทำตาเลือก ไปนอนกับป๊าไป
มานี่มา
ไปเออ อืมนั่นแหละ หนูไม่ได้นั่นกันงับกันจะได้แบบเออ คู่ฟัดพอเหวี่ยงกันหน่อยมาวัดแม่แม่เจ็บไปหมดแล้วมือเนี่ย ฮะ อ่ะ นอนนะ นอนเถอะ หมดเวลาแม่ง่วงมากเลยวันเนี้ย สั่งได้ สวยสั่งได้นะคะ สวยสั่งได้ค่ะ ให้นอนก็นอนค่ะ อย่างเงี้ย โอ้ย อีลา อ่ะนอน โอเคนะ นอนนะคะ นอนแล้วยังลุกขึ้นมากัดปลาอีก น่ะ น่ะ ล้อฟันเลยป๊า ล้อฟันทิ้งเลย ล้อฟันเลย อุ้ย เออ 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 ดูมันนะทุกคน อ่ะ เออ เอาเข้าไป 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 <laughs> เออ เล่นกันไปนะ แม่นอนละ ไม่ไหวละ แม่ง่วง เออ